พาหุงสะหัส สะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง ครีเมขะลัง อุทิตะโฆ ระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เม ชะยะมังคะลานิมาราติเรกะมะภิโยชิตาสาภาราติงโครัมปนาระวะกะมาคมทาทยาคังคานติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมาตโพตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเคตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิการตวานการทมุทรังอิวคาพินิยาเจนจายโทนทวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทะเกตงวาทาภิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุนเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตเยโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเม ชยมังคลานิทุกขาหเทติปุชเคนะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสาภปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานาลพันตาเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม